อยู่นะครับ นั่นแน่ยังอยู่นั่นเห็นไหมครับ สวัสดีครับ นี่ผมหลังข้างบ้านผมนะครับ นอกจากจะ ปลูกพืชแล้วก็มีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวอะไรนะครับ เมื่อ2 วันก่อนผมมาถาง หญ้ากวาดใบไม้นี่ครับพอมากองรวมๆโคนต้นครับ ก็เจอเขาหลบอยู่ใต้กิ่งไม้นะครับ ก็เลย หาที่ให้อยู่นะครับมาดูที่อะไรเอ่ย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ผมก็เลยเอาถังมาขุดน้ำฝังไว้ให้นี่ แล้วก็ ใส่น้ำไว้เอาใบตองมาใส่ แล้วก็เข้ามาอยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ย ตั้งชื่อเรียบร้อยครับ สัญชัย หลานสาวตั้งให้ว่าชื่อสัญชัยครับ พอดูแล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ อ้าวไปเสร็จแล้วตกใจดึงใบตอง นะครับ ก็มี1ตัวแล้วครับตอนนี้ ก็ตามปกติเวลาผมถางหญ้าหรือกวาด โกยใบไม้มากองโคนต้นไม้เนี่ยนะครับ ก็จะเจออยู่เป็นประจำนะครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่านี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เห็นแล้วตัวใหญ่ ทุกทีก็ตัวประมาณหัวแม่โป้ง มันนี่หัวแม่โป้งนี่ครับ ตัวเล็กๆ พวกเขียดนะครับ แต่หรือลูกกบผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ ปล่อยไปปกตินะครับ ก็อยู่ปกติไป พอมาเจอตัวนี้เข้าโอ้ตัวใหญ่ใช้ได้ครับ ก็เลยหาที่ให้อยู่ซะหน่อยเผื่อเขาจะได้อยู่ถาวรที่นี่นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะชอบใจครับนี่ผ่านไป2 คืนแล้ว หลังจาก เอาถังน้ำมาตั้งใส่น้ำแล้วก็มาปิดไว้นี่ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ผมก็เมื่อคืนฝนก็ตก แต่ว่าเช้ามาดูก็ยังอยู่ปกตินะครับ ก็แสดงว่าคงชอบที่นี่นะครับ เพราะข้างในนี้มันก็ร่มรื่นดี จะมีมากวนแล้วก็มีหมามาคอยกวนนะไอ้เจ้า4ตัวของผมนั่นนะวิ่งไปวิ่งมา นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร ชาวประมงก็คงไม่เข้ามาแล้วครับนี่มันรั้วข้างบ้านผม มีรั้วกั้นอยู่นะครับ ก็อยู่สบาย คาดว่าจะอยู่สบายครับ ก็ได้อยู่นิ่งนะ นี่เกาะนิ่งเลยครับ ดูท่าทางแล้วก็น่าจะคุ้นเคย กับคนอยู่บ้างนะครับเพราะว่า เขาคงอยู่มานานแล้วนะครับแล้วผมมาถางหญ้าอะไรคงเห็นบ่อยๆแต่ไม่เห็นทำอะไรแต่ผมไม่เห็นเนี่ยนะครับ เขาคงเห็นผม ไม่ทำอะไรก็เลยดูท่าทางแล้วเขาจะ ไม่ค่อยตกใจไม่ค่อยตื่นนะครับ นี่ก็ลอยน้ำอยู่ปกติเมื่อกี้ที่โดดลงไปนั่นน่าจะเป็นเพราะว่า ผมปิดใบไม้แรงไปหน่อยมันดีดโป๊ะตกใจปุบลงน้ำไปครับ ก็กลางวันแต่ร้อนๆก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นจากน้ำ เห็นมาผึ่งนี่เนี่ยดูรอยครับเนี่ย เป็นรอยๆดินแน่นๆน่าจะขึ้นมานอนแถวๆนี้ครับรอยๆนี่ ครับก็คงพามาดูแค่นี้นะครับคลิปนี้สั้นๆ สวัสดีครับ